สวัสดีค่ะพี่ๆ ไป ตามต้นหลิวมา พาไปเที่ยวรับชมวิว สวนบึงปรีดา EP 2 นะคะ ไปค่ะ ว่าจะมีที่เที่ยว ตรงไหนแบบสวยๆนะคะ นี่คือบ้านพัก นี่คือบ้านพักนะคะ คืนละ1,000 กว่าบาท มีอาหารเช้าให้ทาน แล้วก็ไปกลับออกจากโรงแรมก็คือบ่าย 2นะคะพี่ใครสนใจก็ <coughs> แวะเข้ามาเที่ยว มาเที่ยวชม ไปทางไหนก่อน โอ๊ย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 ตกหลุม ขาจะหัก ขาสิเพสิเพเฮเฮเฮโอ้ยเนาะใส่เวลามาร้องเพลงไหมเนี่ย โอ้ นี่เรือ โอ้มีนกยูงด้วย นี่นกยูงปลอมหรือนกยูงจริงวะเนี่ยอุ้ยนกยูงจริงนี่หว่าไปดูก่อน นี่มารับชมเรือ โอ้ยนี่นกยูงจริงนะเนี่ย ไปพี่ ไปรับชมกันเดินแบบทำอยู่ในป่าแบบธรรมชาติจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าเป็นรีสอร์ท ว้าว น้องนกยูงนี่มีเยอะด้วย โอ้ดูนะมีกลางปีกอยู่นั่นนะมีเยอะด้วยนี่ นี่เหมือนสวนสัตว์เลยว่านะว่านะตัวอะไรนะกลางปีกอ๋อไก่งวง ไก่งวง อันนี้เก้าอี้เขาให้นกยูงนั่งใช่ไหมให้นกยูงนั่งนอนใช่ไหมมันไปทางไหนก่อนเนี่ยฮะ ไปทางไหน นี่ขออนุญาตแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าของรีสอร์ทแล้วนะคะ ที่เดินถ่าย โอ้มีกอหน่อไม้ด้วยกอหน่อไม้กอหน่อไม้ โอ้มาดูเลยไก่งวงไก่งวงไก่งวงพาดนี่ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้เขาจะตีกันละ จะตีกันละอ๋อโน่นโน่นโน่ตีกันละเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมเขาจะตีกันแล้วว้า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 ว ผึ้งปีกกับผึ้งปีก โอ้ ชมไม่ทั่วไม่ถึงค่ะ ที่ใหญ่มาก กว้างมาก ไม่รู้จะไปทางไหนดี นี่ โอ้โห นี่ มันไล่จิกได้ด้วย ไก่งวงนี่ นี่ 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 น่ารักมาก แบบบ้านๆ นะ แต่ว่าเป็นรีสอร์ท พื้นที่แบบกว้างมาก กว้างแบบ โอ้โห รับชมไม่ทั่วถึง รับชมไม่ทั่วถึง โอ้ นี่ต้นสักนี่เนาะ นี่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด อ้าว อันนี้มีอะไรเหรอ อันนี้คือที่พักใช่ไหม อันนี้คือที่พักใช่ไหม เนี่ย คือที่พักใช่ไหม โอ้โห ว้าว รถจอดอยู่ข้างบนก็ได้ เนาะ ที่พัก นี่ รถกรุงเทพเข้ามาจอดพัก จอดอยู่ข้างบนก็ได้ จอดอยู่ข้างบนก็ได้ คือแบบใหญ่มาก เดินไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เอาเดินไปทางไหนดี เดินไม่ถูกแล้วเนี่ย งงแล้วเนี่ย ไปค่ะ โอ้ พาไปรับชม นี่คือ EP 2 นะพี่ๆ เนาะ จะตามมาคลิปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่า โอ้โห กว้างมาก กว้างมาก ใหญ่มาก โอ้โห กว้างมากแล้วก็ใหญ่มาก นี่ต้นอันนี้มีลูกกินได้ด้วยนะเนี่ย มีลูกกินได้ด้วย นี่ ว้าว เนี่ย รถนักท่องเที่ยว อ๋อ ยุง พักรีสอร์ท ทะเบียนกรุงเทพทั้งนั้นเลย นี่รีสอร์ท รีสอร์ท นี่ห้องพัก นี่คือห้องพัก อย่างเดียว ว้าว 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 นี่เราคือมาเลาะชม มาเลาะชมก่อนนะคะ เลาะชมก่อน นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าปีใหม่ไปนี่เต็มเลย เต็มเลยว่าซั่นนะคะ เต็มเลย โอ้โห มันน่าเต็มหรอก แบบ คือบรรยากาศก็ดีมากนะ ว้าว สุดติ่ง Amazing ไม่เคยมา ไม่เคยมา ครั้งแรก ครั้งแรกที่เข้ามา อยู่ไม่ได้ไกลนะ อยู่ไม่ได้ไกลเลย นี่ นี่ อยู่ไม่ได้ไกลเลยนะ แต่ว่าไม่ได้เข้ามารับชม ก็ประมาณนี้เนาะพี่ๆ เนาะ นี่ก็คือเป็นห้องพัก บ้านพัก คืนละไม่แพง 1,000 กว่าบาท ออกบ่าย 2 ก็คืออาหารพร้อมนะคะ อาหารเช้า ก็ประมาณนี้นะคะ รอตามคลิปต่อๆ ไปนะพี่เนาะ ต่อไปจะเป็น EP 3 นะคะ ตามมานะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ใครสนใจก็แวะมาติดต่อได้นะคะเนาะ เซิร์ชเข้าไปนะคะ บึงปรีดานะคะ จังหวัดเพชรบุรี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งดำนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกคลิป บ๊ายบายค่ะ